สวัสดีผู้เล่นชาว อาร์ โอ ทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม The Ragnarok สำหรับคลิปนี้นะครับมาพูดถึงการดอง quest แล้วก็การดอง Blessing ในเกม The Ragnarok กันนะครับ ถ้าพร้อมไปรับชมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win TOPUP ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ และหากใครอยากดูข้อมูล Google Sheet The Ragnarok นะครับ ก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูล monster ในแผนที่ต่างๆ ข้อมูลการแล้วก็ข้อมูล skill ของแต่ละอาชีพ ถ้าอยากดูง่ายๆก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของการดอง quest แล้วก็ดอง blessing กันนะครับ เริ่มกันที่การดอง quest ก่อนนะครับ การที่เราดอง quest เนี่ยไม่ว่าจะเป็น quest หลักหรือว่า quest สีฟ้านะครับ จริงอยู่ว่าจะทำให้ตัวละครเนี่ยเลเวลช้า แต่จะมีช่วงหนึ่งที่ตัวละครจะมีเลเวลน้อยกว่าเลเวลโลกนะครับ ซึ่งมันมีข้อดีก็คือหากตัวละครมีเลเวลน้อยกว่าเลเวลโลก เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นที่ชื่อว่า Chasing อี เอ็กซ์ พี นะครับ เป็นตัว อี เอ็กซ์ พี สีทองในกรอบแชท ซึ่งเจ้าตัว Chasing อี เอ็กซ์ พี นะครับ เราสามารถรับได้ทั้งจากการฟาร์ม monster ตาม map หรือว่าการทำ quest หลักก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คำถามก็คือในช่วงต้นเกมเนี่ยเราควรเดิน quest ไปเลยไหมนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราเลเวลน้อยเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นจาก Chasing อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับคำตอบก็คือแนะนำว่าให้เดิน quest ไปเลยดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ปลดล็อกระบบไปใหม่เมื่อเลเวลถึงด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเลเวลสามสิบสาม จะปลดล็อกระบบหอคอย Endless Tower นะครับ เราก็จะได้ไปไต่หอคอยก่อนแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เสริมจากขวดโปลิงฟรีๆนะครับ หรือว่าเลเวลสามสิบห้า ก็จะปลดล็อก dungeon แบบโซโล่ เราจะได้ไปลง dungeon แบบโซโล่ก่อนเพื่อหาของสีแดงนะครับ แล้วก็เลเวลสี่สิบ จะได้เปลี่ยนคลาสสอง หรือว่าเวลสี่สิบห้า ก็ได้ลง dungeon แบบ Elite แล้วก็เวลห้าสิบ เนี่ยจะได้ลง dungeon แบบปาร์ตี้นะครับ ดังนั้นสรุปก็คือในช่วงต้นเกมอย่างเช่นเปิดวันแรกเนี่ยก็เดิน quest ไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าดองอย่างเช่นช่วงเลเวลห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งช่วงนี้จะไม่ค่อยมี quest หลักให้เราทำอยู่แล้วด้วยนะครับ เราก็ต้องเน้นฟาร์ม monster เป็นหลัก ซึ่งเราจะอยู่ในช่วงเลเวลนี้ประมาณวันถึงสองวันนะครับ ดังนั้นก็ดอง quest ในช่วงนี้ก่อนก็ได้ พอรู้สึกว่าควรเดิน quest แล้วก็รีบเดิน quest ให้มันเป็นเวลห้าสิบหกนะครับ เพราะว่ามันจะได้ปลดล็อก Element Realm หรือว่า dungeon สัตว์เลี้ยง เราจะได้ไปฟาร์มหา อี เอ็กซ์ พี แล้วก็หาสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ดังนั้นก็แล้วแต่แต่ละคนเลยว่าจะดอง quest ในช่วงไหนนะครับ ต่อมาเรื่องที่สองก็คือการดอง Valkyrie Blessing ระบบ Valkyrie Blessing เนี่ยจะปลดล็อกเมื่อตัวละครมีเลเวลยี่สิบหก นะครับ ก็คือวันแรกที่เซิร์ฟเปิดเลย เราสามารถได้รับ Blessing วันละหนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มนะครับ แบ่งเป็นสองเวลาอิงตามเวลาประเทศไทยก็คือจะมีตีห้ากับห้าโมงเย็นนะครับ การเปิด Valkyrie Blessing นะครับจะทำให้ตัวละครของเราได้รับ อี พี เพิ่มขึ้น สิบ เท่า แล้วก็มีอัตรา drop ของแล้วก็เซนีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ หลักการในการ burn Blessing ก็คือถ้าเราได้ อี พี ตามที่ระบบกำหนด จะหัก Blessing หนึ่งแต้ม ยกตัวอย่างเช่นในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันที่ผมเล่นนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราได้ อี พี มาทั้งหมด หนึ่งห หมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด จะหัก Blessing หนึ่งแต้มนะครับ เนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยเปิดนานแล้วนะครับทำให้ค่า อี เอ็กซ์ พี ในการหัก Blessing หนึ่งแต้มเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงต้นเกมก็คือในวันแรกที่เกมเปิดนะครับ จะใช้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ถึงจะหัก Blessing หนึ่งแต้ม วันที่สองก็จะเป็น สามพันเก้าร้อยแปดสิบ วันที่สาม สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด วันที่สี่ ห้าพันสองร้อย นะครับ เป็นต้น พอมันใช้ อี พี เพิ่มขึ้นจากการหัก Blessing หนึ่งแต้มนี้นะครับ มันเลยทำให้การดอง Blessing ไปใช้ในภายหลังเนี่ยคุ้มค่ากว่า ถ้าอิงตามเซิร์ฟเวอร์ SEA ช่วงทดสอบก็คือตอนเวลา ห้าทุ่มเนี่ยจะเป็นเวลาที่จะเพิ่มค่า อี พี ในการหัก Blessing เพิ่มขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในวันที่เกมเปิดวันแรกนะครับ ถ้าเกิดเราเปิด Blessing Farm Monster เมื่อตัวละครเราได้รับ อี พี ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด แต้มมาเนี่ยจะหัก Blessing หนึ่งแต้มนะครับ แต่ถ้าเราสามารถรอได้จนถึง ห้าทุ่มของวันนี้นะครับ เงื่อนไขในการ burn Blessing จะเพิ่มขึ้นก็คือต้องใช้ อี พี ทั้งหมด สามพันเก้าร้อยแปดสิบ แต้ม ถึงจะ burn Blessing หนึ่งหน่วย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรารอได้เนี่ยก็จะได้ อี พี ที่มากกว่าจากการที่เราเปิด Blessing นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับการดอง Blessing ระวังอย่าให้มันเกิน หนึ่งพัน แต้มนะครับ เนื่องจากว่าถ้ามันเกินไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ คำถามก็คือในวันแรกที่เกมเปิดเนี่ยเราควรเปิดใช้ Valkyrie Blessing ไปเลยไหมนะครับคำตอบก็คือถ้าเกิดใครอยากเร่งเลเวลก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลเวลสูงเนี่ยมันจะปลดล็อกระบบสำคัญดังนี้นะครับ อย่างเช่นเลเวล สี่สิบ สามารถเปลี่ยนคลาสสองได้ เลเวล สี่สิบห้า สามารถลง dungeon solo แบบ Elite ได้นะครับ ซึ่งมันสามารถลงได้แค่ สอง รอบต่อวัน ถ้าเราลงวันแรกได้เนี่ยก็มีโอกาสได้ของเลเวล สี่สิบ สีแดงก่อนใครนะครับ แล้วก็เมื่อตัวละครเลเวล ห้าสิบ จะสามารถลง dungeon แบบปาร์ตี้ได้ ถ้าใครอยากเร่งเวลเพื่อปลดล็อกระบบก่อนเนี่ยก็สามารถเปิดใช้ไปได้เลยนะครับ เราในช่วงที่ไม่ได้ปลดล็อกระบบเนี่ยก็ค่อยดอง Blessing ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกับการดอง quest เลยครับ อย่างเช่นในช่วงเลเวล ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ นะครับ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สามารถดองทั้ง quest แล้วก็ดอง Blessing ได้ และในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของการดอง quest แล้วก็ดอง Blessing ในเกม The Ragnarok ในช่วงต้นเกมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ